สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับเมื่อวานเมื่อวานผม ขุดดินตรงนี้นะครับจะปลูกต้นไม้แต่ผมลืมไปว่ามันมี มันมีท่ออยู่ใต้ดินนะครับผมก็เลยไปขุดโดนแตกนะครับเนี่ย แต่วันนี้ผมจะมาต่อ ต่อ ตอนแรกว่าใช้ข้อต่อตรงโอ้โหมันก็ต้อง ขุดยาวลอกไปจากตรงนู้นมาตรงนี้นะครับอย่างน้อยก็ต้องวาหนึ่ง ถึงมันจะต่อได้นะครับเพราะว่าการต่อข้อต่อตรงเนี่ยเราก็จะต้องโกงท่อนะครับ ถ้าต่อวิธีเนี่ยมันก็ถูกหน่อยประมาณ สี่ถึงห้า บาทนะครับ แต่ถ้าว่าต่อง่ายหน่อย คือต้องใช้ ข้อยูเนียนนะครับข้อต่อยูเนียนแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างแพงมากเลยนะครับหกสิบห้าบาท แต่วันเนี้ยผมมี อ่านี่นะครับ เอ่อใช้ใช้ข้อข้องอ สี่ตัวนะครับ อ่าสี่ตัวก็สมมติว่าอันหนึ่งห้าบาทก็แค่ยี่สิบบาทเองนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องขุดยาวเลยนะครับขุดแค่เล็กๆเท่านี้พอนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวผมจะแต่งหลุม แต่งหลุมเพิ่มอีกนิดนึง คือไม่ต้องเอามากนะครับ โอ้ดินดินแข็งมากเลยนะครับ นี่ครับอ่าหลุมเท่านี้ก็พอ อ่าแล้วเราก็ ตัดนะครับอ่าตัดไม่ได้เดี๋ยวผมต้องถอดใบเลื่อยก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหลุมนี่ตัดยาก อ่าเดี๋ยวใช้วิธีเลื่อยแบบนี้นะครับ นี่อาจจะเลื่อยยากหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในหลุมนะครับใช้เอ่อใส่ด้ามมันก็จะยากนะครับ อ่าออกแล้ว เดี๋ยวผมลองวัดดูก่อนนะครับว่ามันต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวตัด ประมาณเท่านี้นะครับ โอ้ยดินเข้าท่อ เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดก่อนนะครับ อ่าอันดับต่อไปเดี๋ยวเราต้องทากาวก่อนนะครับ อ่ากาวเนี่ยผมทำเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมอยากจะดูคลิปวิธีทำกาวทาท่อ พี วี ซี เองเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับเอ่อกด เอ่อกดลิงก์ดูได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มทำกัน นี่ทากาวก่อน กาวนี้ผมลองทดลองใช้ดูแล้วนะครับ ใช้การได้ดีเลยลองลอง แรงดันน้ำสูงนะครับ ดันจากปั๊มก็ไม่มีรั่วเลยนะครับ ตรงนี้ต้องให้มันตรงกันด้วยนะครับถึงกับท่าตรงนี้ แล้วอันดับต่อไปเเราจะต้อง ต้องตัดท่อ ความสูงต้องให้เท่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องต่อขึ้นมา ตัดประมาณเท่านี้นะครับตัดสองตัว นี่ต้องตัดสองตัวนะครับอ้าว อ่านี้ได้มาสองตัวแล้วนะครับ อ่าเราก็ทากาว เดิมนะครับ นี่นะครับ แล้ว แล้วเราก็ใส่ตรงนี้อีกอ่าตวง ตวงไปไหนอ๋อ หากาวก่อนนะครับ นี่เราต้องหมุนให้ตรงนะครับเดี๋ยวตอนใส่แล้วมันจะใส่ยากนะครับ อืม เสร็จแล้วเราต้องมีตัวนี้อีกนะครับเดี๋ยวต้องตัดอีกหนึ่งตัว เอ่อประมาณ อ่า ต้องใช้ประมาณนี้นะครับ เหลือสั้นนิดนี้ตัดยากหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทากาวพร้อมกันสองด้านเลยนะครับ อ่าแล้วเราก็ ใส่ใส่ด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็กดลงไปนะครับ อ่าแค่นี้เองนะครับ อ่าเป็นเป็นวิธีการที่ว่าต่อ ต่อไม่ยากนะครับไม่ต้องขุด ไม่ต้องขุดเป็นร่องยาวนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับยังไงก็ประหยัดกว่าข้อต่อยูเนียนนะครับข้อต่อยูเนียนนี่แพงแล้วยิ่งถ้าเป็น อ่ายูเนียนเอ่อประมาณนิ้วหรือนิ้วครึ่งอะไรเงี้ย ไม่รู้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้หกสิบห้าบาทนะครับ เอ่อก็เป็นวิธีการต่อท่อที่ว่าแตกใต้ดินนี้ครับเป็นการต่อที่ว่าเอ่อง่ายมากเลยนะครับใช้งบประมาณน้อย คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ